สวัสดีครับตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP 413 อายุ 55 ปีลาออกจากงานรับเงินชราภาพเป็นบำเหน็จอายุ 56 ปีเข้าทำงานส่งมาตรา 33 แล้วจะได้รับเงินคืนจากกรณีนี้ยังไงครับ น่าจะหมายถึงเงินกรณีชราภาพนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าคุณหมายถึงอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่าคุณก็ไม่ได้เจาะจงมาว่ามันคือเงินอะไรอยู่ๆคุณก็พูดมาลอยๆว่า จากกรณีนี้กรณีนี้คือกรณีไหนผมเห็นในคำถามเนี่ยมีคำว่าชราภาพน่าจะหมายถึงเงินกรณีชราภาพที่สะสมเข้าไปใหม่ ภายหลังจากที่คุณรับบำเหน็จไปแล้วนะครับคุณรับบำเหน็จไปแล้วแล้วมาเข้างานใหม่ตอนอายุ56ก็มีการสะสมใหม่ครับ ถ้าถามว่า จะได้รับเงินกรณีชราภาพเนี่ย ยังไงสำหรับก้อนที่สะสมใหม่คำตอบก็คือตอนอายุ55เคยทำอย่างไร ในอนาคต ก็ทำแบบนั้นครับ คุณก็เลือกเอาเองครับว่าคุณจะออกงานตอนอายุเท่าไหร่คุณอยากได้เร็วคุณก็ออกงานเร็วถ้าคุณยังไม่อยากได้คุณก็ทำงานไปเรื่อยๆหรือจนถึง เกษียณที่นายจ้างกำหนดหรือคุณขอเกษียณเองออกมารับนะครับวิธีการ แบบเดียวกันเลยครับกับตอนที่คุณทำตอนอายุ55เพราะในตอนที่คุณยังทำงานอยู่เนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์นะครับคุณต้อง สิ้นสภาพการเป็นผู้ประกันตนก่อนก็คือออกจากงานนั่นเองถ้าเป็นมาตรา 33 แล้วคุณจึงจะเกิดสิทธิ์นะครับก็ไปทำแบบเดิมนะครับขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถามแล้วพบกันใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ